สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยนะคะ กับสาวโอนพารวย channel นะคะ กับแนวทาง หวย รัฐบาลไทยนะคะ วันที่หนึ่งเดือนหก สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสรุปโค้งสุดท้ายนะคะ ในรัฐบาลไทยวันนี้นะคะ ก่อนไปรับชมนะคะ สาวโอนก็ขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชม เป็นกำลังแรงใจให้นะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกๆคอมเมนต์ทุกๆการติดตามด้วยนะคะ วันนี้ก็ จะเจาะให้นะคะ วันนี้ก็มาแบ่งปันแนวทางเนาะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะที่เข้ามารับชมนะคะ ขอให้มีโชคมีลาภนะคะ ใน หวยรัฐบาลไทยวันนี้นะคะ ตรงกับวันที่หนึ่งเดือนหกเนาะ เป็นวันแรกของเดือนนะคะงวดแรกของเดือนก็ขอให้เฮงๆปังๆนะคะ ขอให้มาในตัวที่สะโอนให้ไปเนาะ พี่ๆ เอฟ ซี ท่านไหนชื่นชอบตัวไหนก็ลองหยิบจับไปเป็นแนวทางได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ตัวเด่น ตัวเด่นในวันนี้นะคะสะโอนก็จะให้ตัวเด่นไปก่อนเนาะ ตัวเด่น เด่นที่ ศูนย์ แล้วก็ หกนะคะสำหรับ ตัวเด่น ตัวฟันก็ยังฟันที่ศูนย์นะคะวันนี้ สำหรับชุดสองตัวนะคะ ก็จะให้ไปหกคู่นะคะ เจาะให้หกคู่ คู่แรกก็จะเป็น ห้าเจ็ด ศูนย์สี่ หกสาม เก้าสาม เจ็ดหก ศูนย์สามนะคะ สำหรับ ชุดสองตัวนะคะ สามตัวก็จะเป็น สองศูนย์ สี่ สามศูนย์ สี่ สาม เก้า สามนะคะสำหรับ ชุดสามตัวในวันนี้นะคะ สำหรับ แนวทางวันนี้นะคะก็ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี นะคะที่เข้ามารับชมในวันนี้ก็ขอให้เฮงๆปังๆนะคะ สำหรับตัวที่สาวออนชอบนะคะอันนี้เป็นความชอบส่วนตัวนะคะ ชอบตัวนี้นะคะตัวนี้เนาะที่สาวออนชอบนะคะถ้าใครชอบตรงสาวออนก็สามารถตามได้นะคะถ้าใครไม่ชอบก็ลองจับคู่อื่นนะคะไปเป็นแนวทางได้นะคะสำหรับชุดสองตัวก็มีแค่หกคู่เนาะแล้วก็ ชุดสามตัวก็สามคู่นะคะ สามชุดเนาะสำหรับชุดสามตัวนะคะวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชม รัฐบาลไทยวันนี้นะคะก็ขอให้รวยๆเฮงๆปังๆนะคะหยิบจับคู่ไหนไปเป็นแนวทางก็ขอให้มานะคะ อย่าลืมไปกลับด้วยเด้อพี่น้องขอให้เฮงๆปังๆนะคะฝากพี่ๆ เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังแรงใจให้กับแอดด้วยนะคะ เดี๋ยวสี่โมงเย็นมาลุ้นกันนะคะก็ขอให้เฮงๆค่ะไว้เจอกันใหม่ใน รัฐบาลหน้านะคะวันที่สิบหกเดือนหกเนาะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ค่ะกราบสวัสดีค่ะ